วันหยุดแบบไม่คาดคิดเราจะทำอะไรกับชีวิตดีล่ะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันหยุดยาวๆนะคะ วันหยุดช่วยชาติกันนะคะ วันหยุดยาวๆอย่างนี้ทำอะไรกันคะ อืม เราเคยคิดอยากจะมีวันหยุดนะคะ อย่างพี่พี่เคยคิดเอออยากมีวันหยุด แต่พอหยุดเข้าจริงๆ ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะคะ อืม ค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับวันหยุดอย่างเงี้ย เราควรจะทำอะไรกันดีนะคะ ก็คือเราหยุดไหนๆเราก็หยุดอยู่บ้านแล้ว เราก็มาจัดบ้านของเราสมัยดีไหมคะ ให้มัน น่าอยู่ขึ้นนะคะ เริ่มตั้งแต่การทำความสะอาดนะคะ การจัดของซึ่งบางทีเนี่ยมันเยอะจริงๆ อย่างพี่เนี่ยเคยอยู่ทาวน์เฮาส์ ห้องใต้บันไดที่ทาวน์เฮาส์เนี่ยนะคะ มันมีของที่เราเก็บเอาไว้แบบเยอะมากๆเลยอะ เยอะบอกเยอะจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อ เพราะฉะนั้นวันหยุดอย่างเงี้ยเราลองมาสำรวจดูว่าเรามีอะไรบ้างที่เราซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้นะคะ แล้วมันก็ยังดีอยู่ เราอาจจะขายไป หรือให้เพื่อนที่เขาต้องการนะคะ หรือว่าเอาไปบริจาค หรือว่าบางอย่างมันไม่ไหวแล้วเราก็ต้องทิ้ง จะได้ทำให้บ้านของเราเนี่ยมันโล่งขึ้นนะคะ สะอาดขึ้นนะคะ นอกจากการจัดบ้านแล้วเนี่ย หลายๆคนเนี่ย work from home ใช่ไหมคะ เราก็ควรจัดมุมทำงานของเรา ให้มัน น่านั่ง น่าทำงานนะคะ อาจจะเลือกใกล้ๆหน้าต่างนะคะ ที่มีแสงสว่าง หรือว่าอาจจะตรงที่มีลมพัดอย่างของพี่ พี่เลือกตรงที่ ใกล้หน้าต่างนะคะ มองไปก็เป็นสวนแล้วก็มีลมพัดด้วย อ่า มันก็สบายๆ ไม่ต้อง เปิดแอร์นะคะ นอกจากจะจัดบ้านแล้วที่อยากจะแนะนำให้ทำก็คือ ทำอาหารค่ะ ทำอาหารก็ดีเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนไม่ พี่เป็นคนไม่ชอบทำกับข้าวนะ แต่ว่า อืม ช่วงนี้ก็ทำเองนะคะ ก็ มัน มันก็ดีนะคะ เราทำเอง กินเองเนี่ยมันก็อร่อยนะ ทำอาหารต้านไวรัสกันเถอะค่ะนะคะ อาจจะทำ ต้มยำ ทำต้มข่าไก่นะคะ ทำข้าวต้มอย่างเมื่อเช้าพี่ทำข้าวต้มปลาค่ะ ก็โอเคนะ กินทำเองกินเองไงมันก็อร่อยอะค่ะ นะคะ นอกจากจะลองทำอาหารแล้วนะคะ สิ่งที่เราควรจะทำอีกทีก็คืออีกอย่างนึงก็คือ เอ่อ เราเนี่ยเป็นนักดองหรือเปล่าคะ คือดองหนังสือเอาไว้เยอะแยะเลยอย่างพี่เนี่ยนะคะ เยอะเลยนะคะ เนี่ยต้องหลายเล่มนะนะคะ ก็ มีเล่มนี้นะคะ ภาษาอังกฤษ แล้วก็มี เรื่องเกี่ยวกับ YouTube การลาออกจากงานครั้งสุดท้ายนะคะ บุพเพสันนิวาสก็มีนะคะ อันเนี้ย ช่วงเป็นช่วงเก็บค่ะ ก็ หยุดอย่างนี้ก็จะเอามาอ่านนะคะ อาจจะอ่านได้สัก อ่านไม่หมดหรอกค่ะ คงได้สักเล่มหนึ่งนะคะ ก็ ก็ยังดีค่ะ มันหยุดยาวอย่างเงี้ย เราก็ควรจะทำตัวให้มันสดชื่นค่ะ ตื่นเช้ามาก็ ทำกิจวัตรอะไรเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวนะคะ ให้มันสดชื่นนะคะ เหมือนกับเราจะออกไปทำงานน่ะ แต่เราไม่ได้ไปทำงานหรอก ก็แต่งตัวแล้วก็อยู่กับบ้าน แล้วก็มานั่ง work from home นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยเรื่องสำคัญ หยุดยาวอย่างนี้อยู่กับบ้านก็คือ เราควรจะออกกำลังกายค่ะ เพราะอะไรไหมคะ เพราะว่าเราอยู่บ้านเนี่ย เราจะกินตลอดค่ะ เราก็จะนั่งจาก ที่ทำโต๊ะทำงาน เดินเข้าครัว เอาของมานั่งกิน ทำงานนะคะ มันก็อ้วนสิคะ ทีนี้เราจะออกกำลังกายเนี่ย เราจะออกยังไงนะคะ เอาวิธีของพี่นะคะ ก็คือพี่เนี่ยจะออกกำลังกายวันหนึ่งก็ ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ ก็ทำอาจจะไม่ได้ทุกวัน
ออกกำลังกายของพี่เนี่ยจะใช้ YouTube เลือกกิจกรรมที่เราชอบค่ะ เช่น ซุมบ้านะคะ แอโรบิก ลาตินแดนซ์ โยคะนะคะ แล้วก็เต้นตามเขาเลยค่ะ ตามนั้นไปเลย แล้วเราก็ ใช้เวลาให้เต็มที่ ไม่ต้องกลัวไม่มีใครเห็นค่ะ เต้นกับมันให้เต็มที่ แล้วก็เหงื่อจะออกเยอะมากๆเลยค่ะ สนุกมากค่ะ
ช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยลองทำดูสิคะ มันสนุกนะคะ แล้วก็เราก็ไม่เสียเงินด้วย ไม่ต้องไปเป็น ออกไปเป็นสมาชิกฟิตเนส หรือว่า ไม่ต้องออกไปวิ่งข้างนอกนะคะ เพียงแต่ว่า เราเลือกกิจกรรมที่เราชอบนะคะ แล้วเราก็ลองลองทำดูนะคะ แค่ เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีเนี่ยได้เหงื่อแบบเยอะมากๆเลย คุณจะคิดไม่ถึงเลยว่าโอ้มันทำได้เนอะ เพราะพอเราทำได้สักพักเนี่ย มันก็จะติดเลย เราอยากจะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะ วันนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราคุยกันใหม่นะคะ ยังไงพี่กิ่ง ฝากกดติดตาม
ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ